ทีมงานของคุณอัจฉราต้องใช้ฝีมือและความอดทนมุมานะมากซะจริง ๆ เชื่อเลยล่ะครับว่าผู้ที่รับของขวัญที่ซื้อจากร้านนี้แล้วแล้วก็จะต้องรู้สึกปลื้มปิติเป็นอย่างมากเลยทีเดียวล่ะครับ เพราะแต่ละชิ้นนั้นมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นเป็นของตัวเอง บางชิ้นก็มีชิ้นเดียวในโลก และบางชิ้นก็ยิ่งใหญ่อลังการไปด้วยการประดับประดาจากไอเดียสุดเก๋ของคุณอัจฉราคนนี้แหละครับ อ้าวยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับ บางท่านรวมถึงตัวผมยังคงสงสัยใช่ไหมล่ะครับว่าไข่ที่นำมาทำสินค้าในร้านอัจฉราไข่วิจิตรเหล่านี้ มาจากไข่ของสัตว์ชนิดใด และเพราะอะไรจึงมีความคงทนและสามารถนำมาใช้งานได้หลากหลายแบบนี้ เราไปฟังคำตอบพร้อม ๆ กันครับ
ไข่ของอัจฉราไข่วิจิตรเนี่ยทำไมมีหลากหลายขนาดแล้วไปตัดทำลายฉลุไปลงรักปิดทองทำได้ยังไง พูดถึงตัวไข่ก่อน ไข่ที่ใช้ได้มีไข่อะไรบ้างคะ
ก็เราจริงๆแล้วเป็นไข่เปลือกแข็งทุกชนิดนะคะ เราก็เอามาทำหมดเลย
ไข่เปลือกแข็งทุกชนิด
ค่ะ ก็
ไข่เป็ด อันนี้เท่าที่รู้นะคะ ไข่เป็ด ไข่ไก่ ไข่ห่าน ไข่นกอีมู อันนี้พอทราบมาแล้วก็มีไข่นกเลิฟเบิร์ด
ค่ะ ค่ะ
มีอะไรนอกจากนี้นอกจากนี้ไหมคะ
ก็เป็นไข่นกกระจอกเทศจะเป็นใบใหญ่อะค่ะ
อ๋อที่เราเห็นกันนี่แหละ
ไข่
ไข่นกกระจอกเทศ
ค่ะ ค่ะ
ไข่จระเข้อย่างนี้ใช้ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ก็คือไข่เปลือกแข็งทุกชนิดเลย
สามารถทำได้ ถ้าลูกค้าอยากได้ก็เอามาค่ะ
นะคะ
บางคนก็อยากได้เล็กมาก เล็ก ๆ ขนาดที่แบบจะเป็นไข่จิ้งจก เป็นไข่นกกระจิบไข่อะไรเนี่ยค่ะ
ไข่จิ้งจก
ก็สามารถทำได้เหมือนกัน แต่ว่า
ไข่จิ้งจกมันประมาณนี้นะคะคุณผู้ชม
เล็ก
ไข่จิ้งจกถ้าใครไม่เคยเห็นประมาณนี้จริงๆ
ค่ะ เล็กค่ะก็สามารถทำได้ค่ะ
เพ้นท์ลงไปเหรอคะ
ก็ทำได้หมดอะค่ะ จะมีการเพ้นท์หรือว่าทำเป็นเคลือบผิว
เคลือบผิวไข่จิ้งจกได้ด้วย
อย่างเงี้ย ค่ะ ก็จะทำให้เขาแข็งแรงด้วย แต่ว่าจริง ๆ แล้วเราจะเน้นไข่ที่ฟักไม่เป็นตัวนะคะ
ฟักไม่เป็นตัวไข่ลมเหรอคะ
ก็คือไข่ที่ค่ะ คือไม่มีเชื้อ ถ้าเกิดว่าเอาไปฟักแล้วก็เอ่อไม่มีการฟักใช่ไหมคะเขาก็จะต้องนำออกมา
อือฮึ อือฮึ
แล้วเราก็จะเอามาเจาะตรงนั้น แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าที่จะเอาไข่มาเนี่ยค่ะ เราก็ขอเป็นไข่ที่แบบเอ่อเป็นไข่เปล่าๆนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้มาเจาะตรงนั้นค่ะ
ไข่ที่อ๋อไข่เปล่าๆแล้วหมายถึงว่าซื้อตามท้องตลาดมาแล้วก็เจาะเจาะรูแล้วก็ให้ไข่ข้างในออกมา
ค่ะก็คือไม่เป็นตัว
แล้วก็ค่อยนำมาใช้ถูกไหมคะ
ค่ะ ก็คือเป็นไข่ ถ้าเป็นไข่ไก่เนี่ยค่ะได้ทั่วไป เพราะว่าเป็นไข่ไก่ที่เขาจะไม่เขาจะไม่ผสมอยู่แล้ว ไข่เนี่ยนะคะ
อือฮึ
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นไข่นก หรือว่าเป็นอะไรที่แปลกๆอะไรเงี้ย เราคือทางร้านเราจะไม่รับเจาะให้ ก็คือเอาเปลือกไข่มาอย่างเดียวแต่เราทำให้ทุกอย่าง
อ๋อ
จะทำเป็นตุ้มหูทำเป็นจี้ทำอะไรบางคนก็อยากได้ไข่ใบเล็กๆอะค่ะ
นี่เป็นแค่บางส่วนคุณผู้ชมเป็นงานที่เรียกว่าเหมาะแล้วใช้ว่าวิไข่วิจิตรเป็นงานที่ใช้ความเป็นวิจิตรศิลป์อย่างมากทีเดียวนะคะแล้วก็มีความสามารถเฉพาะตัวด้วย ไม่ใช่ว่าแค่นี้สามารถทำได้ แต่ว่าสามารถมีการส่งต่อได้ด้วย คือรับสอนด้วยเหมือนกัน แล้วก็มีการทำกิจการเพื่อสังคมอื่น ๆ อีกมากมายด้วยนะคะ นอกจากนั้นผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่อยู่ๆก็สามารถมาเป็น CEO เจ้าของกิจการแบบนี้ได้ ต้องผ่านอะไรมาหลากหลายอย่างเหมือนกัน นะคะ เรื่องของความเป็นครูนาฏศิลป์ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจว่าพลิกผันมาได้ยังไงจากคนที่เป็นครูมาเป็นเจ้าของธุรกิจแบบนี้นะคะ ก็เดี๋ยวช่วงหน้าจะมาพูดคุยกันแบบสบายๆเริ่มตั้งแต่ชีวิตตอนเด็กนะคะ การเรียนการทำงานเป็นยังไงบ้าง จนมาถึงวันนี้แล้วก็คุณผู้ชมที่ดูอยู่เนี่ยจะสามารถได้รับอะไรจากไข่วิจิตรไปบ้าง ติดตามได้ช่วงหน้าค่ะ
5 ปี 5-6 ปีอะค่ะ พอดีรู้จักกับคุณอัจฉราเป็นการส่วนตัว
นะคะ
ค่ะ
แล้วเรามีความชอบในเรื่องของงานแบบนี้อยู่แล้วหรือเปล่าคะ
อืม ใช่ค่ะ
แล้วก็มาเริ่ม
ต้องใจรักเลยนะคะ ไม่งั้นจะทำไม่ได้
และกับคุณอัจฉราล่ะคะอยู่ด้วยกันมาหลายปี แล้วก็เธอเชื่อใจให้เป็นมือขวาแบบนี้ เรารู้สึกยังไงต่อร้านอัจฉราไข่วิจิตรรวมถึงคนเก่งคนนี้คุณอัจฉราของเราบ้างคะ
ก็รู้สึก รู้สึกว่าภูมิใจในตัวพี่อัดมาก
ค่ะ
เพราะว่าพี่เขาเป็นคนที่แบบให้โอกาสคนเหมือนกับที่น้องอีทพูดเมื่อกี้
ให้โอกาสคนยังไงอยากเห็นอยากเห็นภาพอะลองลองเล่าให้เราฟังสักช็อตหนึ่งได้ไหมคะ
ก็ ก็ถ้าเกิดสมมุติว่าใครที่ทำทำไปแล้ว แล้วก็ออกไป ถ้าเกิดกลับมา พี่อัดก็จะให้โอกาสตรงนี้
แม้ว่าจะออกไปแบบว่าไม่อาจจะไม่ได้ดีสักเท่าไหร่แต่ก็ยังรับไหมคะ
คงประมาณนั้น
ก็จริงๆแล้วงานพวกเนี้ยมันเขาเรียกว่าอะไรอะค่ะมันก็
อืม
เป็นงานของฝีมืออะค่ะ
ค่ะ
แล้วคนทำอะทำยากค่ะ
อือฮึ
คือถ้าเกิดได้ทำจริงๆจะรู้อะค่ะลงไปทำจริงๆจะรู้ว่าแต่ละงานเนี่ยมันมีความละเอียด
ทุกชิ้นมีคุณค่า
ใช่ค่ะทุกชิ้นมีคุณค่าควรที่จะแบบเอออนุรักษ์ไว้ค่ะ
นะคะ ก็มีทั้งคุณค่าทางจิตใจ แล้วก็มีคุณค่าต่อจิตใจทั้งคนทำแล้วก็คนที่ได้รับด้วยเหมือนกันนะคะ